สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะ คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายนถึง สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นดวงความรักทั้งคนมีคู่และก็คนโสดนะคะ เราจะเริ่มต้นที่คนมีคู่ก่อนนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคนมีคู่พลังงานความรัก บอกเรื่องราวคุณว่าอย่างไร คุณได้ไพ่สามเหรียญ Lover Knight of Wands Ten of Wands แปดเหรียญ พลังงานความรักนะคะที่อาจารย์มองเห็นก็อาจจะมีเรื่องราวของความรักซ้อนรักสามเศร้าแหละ เหมือนกับ อืมมันจบกันไม่ได้อะนะสิบไม้นะคะมันเป็นความทุกข์ ความผูกพันการแบกแบกเอ่อ แบกภาระหรือการยึดติดนะคะกับสิ่งสิ่งนี้อยู่มัน ไม่สามารถปลดล็อกไม่สามารถที่จะ เอ่อเอาเขาออกจากหัวสมองเราได้ก็ได้นะคะมันเป็น ความรักที่ยังฝังใจอยู่ได้สิบไม้นะ อัศวินไม้จริงๆก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะอัศวินไม้กับแปดเหรียญแต่มันเหมือนกับ การพัฒนาครั้งนี้มันก็ยังเหมือนกับ แปดเหรียญมันเป็นภาพคนนั่งทำงานอยู่กับที่อ่ะไม่มี action อ่ะอ่ามั่นคงแต่ไม่มีความเคลื่อนไหว คือจะแปลว่าไงมันมันเฉยๆก็ได้ฮะจากพลังงานไพ่นะอืมความรักของท่านตอนนี้มันเฉยมันลด มันลดความรู้สึกลดสถานะ ความรู้สึกทางจิตใจต่อกันน่ะค่อนข้างที่จะลดลง ไม่ได้เลิกแต่ไม่มี passion ไม่มีการที่จะ ความ ต้องการการดึงดูดกันเหมือนเดิมอ่ะอ่าที่เคยมีมากๆเนี่ยมันหายไปอาจารย์มองอย่างนี้นะคะ โอเคเรามาดู พลังงานที่จะเกิดขึ้น ตัวเขาก่อน สำหรับชาวตุลเนาะ ตัวคนคนนั้นของคนตุลน่ะเป็นยังไงหกไม้ อาจารย์ว่าเขาก็ยังอยากที่จะกลับมาหาคุณนะ อ่าหกไม้นะคะเป็นสิ่งเก่าๆการ return การหวนกลับแต่เขาก็คิดเยอะอีกแหละนะไพ่พระสังฆราช เก้าเหรียญมีความรู้สึกแบบ ไม่ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่าคุณจะให้อภัยเขาหรือเปล่าอ่ะ เนี่ยนะไพ่หกดาบที่จริงเขาอยากกลับมาแต่เขาไม่แน่ใจว่าการกลับมาครั้งนี้ของเขาเขาจะหน้าแตกไหม คุณจะรับไมตรีเขาไหมคุณจะให้อภัยเขาไหมโน่นนี่นั่นเขาคิดเยอะนะ เขากังวลอย่างมากเลยอ่ะที่จริงอยากกลับมาแต่แค่ไม่กล้า อ่ากังวลกลัวหน้าแตกกลัวขายขี้หน้าแล้วคุณปฏิเสธเขาอะไรประมาณนี้นะคะนั่นคือความคิดเขานะตอนนี้ นะคะอืมจริงๆแล้วถามใจชาวตุลก่อนคุณน่ะยังให้โอกาสเขาไหม คุณยังรักและให้โอกาสเขาไหมคุณรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ตอนเนี้ย อ่า King of Swords สองถ้วยแน่นอนนะคุณยังมั่นคงยังรักเขาไม่เปลี่ยนแปลงอะนะ อืม Judgment คุณก็ต้องการให้เขาแบบเข้าหาคุณพูดคุยกับคุณปรับความเข้าใจกับคุณอัศวินดาบ เอ่อมาเลยอะไรประมาณนี้นะเชื้อเชิญน่ะอ่าอัศวินดาบแปดไม้คุณ คุณเชื้อเชิญคุณต้องการให้เขา กลับมาหาคุณแบบรวดเร็วแต่ด้วยที่ว่าไพ่มันเป็นราชาดาบใบที่หนึ่งอ่ะมันก็จะทำให้คุณค่อนข้างมีอีโก้ เออนะคะมันเหมือนกับปากกับใจไม่ตรงกันก็ได้ไอ้ใจก็อยากให้เขามารักเขา อะไรประมาณนี้แต่พอการแสดงออกหรือคำพูดคุณก็อาจจะพูดมะนาวไม่มีน้ำได้ด้วยเหมือนกันนะเนี่ยไอ้อัศวินดาบเนี่ยมันก็เลยยิ่งทำให้คนนั้นเริ่มไม่แน่ใจว่า คุณรักเขาอยู่ไหมยังต้องการเขาอยู่ไหมอะไรประมาณนี้นะคะสรุปมาดูสรุปความสัมพันธ์หน่อยว่า สรุปแล้ว สัมพันธ์รักคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อเนี่ย สามดาบ ดาบยังทิ่มแทงหัวใจอยู่ยังเครียดเก้าดาบ The Fool อ่านะคะ บางครั้งก็อยากที่จะอืมหรือว่ามันต้องจบกันจริงๆอะไรเนี่ยสัมพันธ์นะยังอึมครึมอ่ะนะคะอาจารย์มองอย่างนี้เลยว่าถ้าขืนยังเป็นแบบ ตั้งแง่กันอยู่เนี่ยอืมคืนดีกันยากค่ะแบบนี้ต่อให้อีกฝ่ายอยากคืนดีก็กะกะกลัวกลัวอีกฝ่ายก็ไม่เชื้อเชิญอีกฝ่ายก็นิ่งๆมันก็เลยจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ต่างคนต่างอยู่ ไม่ค่อยได้เอ่อ กล้าที่จะมี ปฏิสัมพันธ์น่ะ คืออีกฝ่ายต้องการแต่อีกฝ่ายไม่เชื้อเชิญไม่ได้ มี เอ่อเขาเรียกว่า มีอะไรที่ทำให้เขาเหมือนมีความรู้สึกว่า คุณให้เขาให้โอกาสเขานั่นแหละ คุณต้องทำแบบนั้นนะ โอเค เขาจะมีความมุ่งมั่นที่จะเข้าหาคุณบ้างไหมขอไพ่สรุปอีกครั้งนะคะ เพราะมันเหมือนกับความสัมพันธ์มัน มันไม่กล้าพัฒนา <laughs> เพราะเพราะไม่กล้า เพราะคำว่าไม่กล้าคำเดียวนี่แหละ มันเลยทำให้แบบ อะไรก็เลยยังนิ่งๆอ่าแล้วจริงๆแล้วเขา จะมีความตื่นตัวบ้างไหม อะไรบ้างไหม อ่าอาจารย์ขอเปิดอีกครั้งนะไพ่สี่ถ้วยนะคะ Page of Cup อ่าการนั่งการคิดมากแหละ ก็คืออยากยื่นถ้วย ยื่นความรักให้คุณละ Page of Cup อาจจะส่งข้อความอาจารย์ว่าเนาะเขาคงต้องส่งข้อความอาจจะไม่ได้กลับมาเจอแบบ ตัวต่อตัวหรอก แน่นอนอันแรกก่อนเลยจะต้องมีส่งข้อความไปหาคุณก่อน ขอเริ่มต้นขอพูดคุย ขอนัดเจอเจอ อืมนะคะ จะไม่ได้แปลว่า อ่า อยู่ๆก็เซอร์ไพรส์เดินไปหาคุณคุยกับคุณ อ่าขับรถไปหาคุณเลยแบบถึงตัวคุณเลยเนี่ยคงไม่ใช่นะคะ จะมาแบบ อืม อ้อมๆอืม มาแบบอ้อมๆอาจารย์พูดเงี้ยส่งข้อความหรือ ทำอะไร ส่งเขาเรียกหัวใจไป อะไรไปสติกเกอร์ไปทำให้คุณมีความรู้สึก คือเป็นการง้อคุณนิดๆนะ อืมนะคะ จะเป็นประมาณนั้น เพราะเขาก็น่าจะรู้คุณเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างแบบ แกร่งและผู้หญิงที่ค่อนข้างแบบมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเขา เขาก็เลยต้องใช้กลอุบายแบบนี้ หรือถ้าคุณเป็นชายหรือเพศที่สาม อะไรก็ตามปรับเข้ากับดวงของคุณนะคะไพ่จะบอกประมาณนี้เลยว่ายังเป็นแบบนี้อยู่ โอเค อาจารย์อยากดู ข้อความจากคนนี้ถึงคุณบ้าง ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณ เขาอยากเติมเต็มอะเติมเต็มเห็นไหมคะไพ่เติมเต็มอยากเติมเต็มอยาก เอ่อเติมเต็มความรักให้คุณมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยอยากที่จะเป็นส่วนที่จะ ทำให้คุณเปลี่ยนไปในทางที่ดี เอ่ออะไรประมาณนี้เนาะโอเคแล้วอะไรอีก ว้าวดีมากเลย เนี่ยแหวน แหวนคู่นะคะก็อยากเป็นคู่คุณนะอยากให้คุณเข้าใจเขานี่คือข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะโอเคเรามาต่อด้วยดวงคนโสดนะคะ พลังงานดวงคนโสดค่ะ Chariot ว้าว ดีมากเลย อาจจะแปลว่ามีคนทางไกล คุณคุยกับใครที่อยู่คนละถิ่นไหมคะ อยู่คนละที่คนละจังหวัดคนละประเทศอยู่ไหม การเริ่มต้นพูดจาเจรจาพูดคุยมีสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ อ่า จะมีเกิดขึ้นถ้ายังไม่เกิดขึ้นในปักนี้นะ อ่า จะเป็นคนละจังหวัดคนละประเทศก็ได้ หรือเขาอาจจะเป็นทหารตำรวจเป็นวิศวะหรือทำงานเกี่ยวข้องกับ การขนส่ง โลจิสติกการเดินทาง เอ่อ หรือคนที่ทำงานกระทรวงการต่างประเทศ หรือคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ นักกฎหมาย นักธุรกิจก็ได้เลยที่จะเข้ามา อาจจะเป็นกรกฎ นะคะมีน อ่า หรือคนเกิดวันพุธก็ได้ ชาวธาตุน้ำธาตุไฟก็ได้ที่จะเข้ามานะคะ แล้วยังไงต่อคะ แล้วจะยังไงต่อ อืม ไพ่สามดาบ แต่อาจารย์ว่าชาว ตุลก็เหมือนกับ มีบาดแผลทางความรักมาค่อนข้างเยอะเนาะ สามดาบ ห้าดาบ อัศวินดาบ สองไม้ แล้วก็ คิงไม้นะคะ อาจารย์มองความหลังของคุณเนี่ย มันทำให้คุณยังหวาดระแวง ยัง ยัง ยังกังวล ยังเหมือนกับมีความรู้สึกต่อ ต่อต้านกับการที่จะเปิดใจอยู่เหมือนกันว่าตกลงแล้วเนี่ย คนเข้ามาเนี่ย เราจะให้โอกาสเราจะยอมรับในการ เปิด กับเขาจริงๆไหม อาจารย์ขอดูหลังไพ่เป็นคำตอบค่ะ เป็นไพ่ The Fool ค่ะ ไพ่ The Fool นี่แน่นอน อาจารย์ว่าคุณเปิดรับมิตรภาพไมตรีดีๆแหละ แต่แค่คุณ ไม่ต้องการเอาหัวใจคุณไปผูกมัดอยู่กับใคร เหมือนคุณ อาจารย์ว่าดีนะคะ ไพ่ใบนี้เวลาเป็นปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ย มันจะไม่ได้เจ็บปวดมาก การเรียนรู้การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ไม่ได้ยึดติดอะไรมากมายเป็นสิ่งที่ดีค่ะ นี่ก็คือที่จะเกิดขึ้นกับคนโสดชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สมหวังในทุกด้านที่ปรารถนาค่ะ สวัสดีค่ะ